มา น่า น่ารักขนาดนี้ ต่อไป สวยกว่าเดิม สวยกว่าเดิม น่ารักจริงใจ บอกว่า น้อย น้อยที่สุด น้อยที่สุดของเธอหนูว่า บอกว่ารัก บอกว่ารู้ที่เด็ก จะเปิดดาเซ จะได้ว่าเธอ จะบอกว่าดี ดี จะบอกว่าดี จะบอกว่ารัก บอกว่าดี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 